อุ้ยถอยกระแทก เออ โอ้แน่นอนเลย โอ้ ต้องกระตุกเอาบ่
คนนั่งนะ
สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยวเรามาดูรถลากจูงครับดั้ม จะเป็นดั้มแบบบ้านๆเลยครับโซนนี้ อันนี้ใช้รถ คูโบต้าครับ L 3608ครับ ก็คือไม่ต้องใช้ รถอะไรโกยทั้งนั้นเลยนะ เขาเรียกว่าดั้มมือ นะ ไปดูครับ โอ้อันนี้ถึงตันไหมเนี่ย
โอ้ หาเล่น
โอ้เลี้ยว คล่องมากครับ
อีออนเลยของพี่
<laughs>
ไปเสี้ยนเหรอ
เดี๋ยวมาดูเขาดำ
ไหน
ตรงนี้ป่ะ โอ้มีตัวล็อก
นิดเดียว
นิดเดียวป่ะ
บอก
มันล่มตึงเลยป่ะ อ๋อแค่นี้ แล้วขับออก
ยกมกขืนนักหนาเลยเนาะ
อ๋อเอาหางยกน้ำบ่ อุ้ยถอยกระแทก เออ โอ้แน่นอนเลย โอ้ ต้องกระตุกเอาบ่
คนนั่งนะ ปกติกันยกเอาเหลือแต่หนัก
อ๋อมันนักหนาก็เลย แหมบ้านๆเลยครับ
ง่ายโพด
เออ คนงานจะคนล่ะ
สามคน
สามคนบ่ คุณสามคนเองครับ แหมเซียนมากนะ เวลาเขาถอยอ่ะ มีแปลกๆหลายคันนะ
ตอนรับจ้างได้ แบบนี้คนข้าวก็ได้นะครับผม ข้าวก็ได้สบายเลย
อันนี้ถ้า รถไหนดำไม่ได้เขาจะเอาตัวนี้โกย
สวัสดีครับ